สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่ต่ายสวนสระบุรีบอนสีนะคะ ก็จะ มาแนะนำนะคะ เรื่องของการผสมเกสรบอนสีนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ได้ชมกันนะคะว่าสำหรับเพื่อนๆมือใหม่เนาะว่าผสมเกสรอย่างไรนะคะ เพื่อที่จะให้น้องบอนสีของเรานะคะ แพร่กระจายเต็มสวนแบบของป้าตายเห็นไหมคะ เต็มสวนเลยนะคะ โดยที่เราเนี่ยนะคะ มีแม่พันธุ์เป็นตัวตั้งอยู่แล้วนะคะ และเราก็สามารถที่จะขยายนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเงินซื้ออีกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เยอะไหมคะ ซึ่งหลายคนก็บอกว่ามัน ช่วงนี้ขายไม่ดีไม่จริงนะคะ ถ้าเราทำการตลาดเป็นนะคะ ของพี่ต่ายขายได้ทุกวันนะคะ เนี่ยค่ะ มันนะคะไลฟ์สดลง YouTube นะคะ ก็ขายได้เรื่อยๆนะ ถึงแม้ราคาจะไม่แรงนะคะ แต่ก็ ทำให้เรารวมๆกันแล้วก็มีรายได้หลักหมื่นอยู่นะคะ บอนสีนะคะ ไม่ขี้เหร่หรอกนะคะ เพื่อนๆ เราจะมาผสมดอกนี้นะคะศิลาพระรามนะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็คือกรรไกรนะคะกรรไกรเนี่ยเราจะเปิดนะคะ เราจะเปิดดอกก่อนนะคะ ไม่งั้นจะผสมยากค่ะ จะเป็นมีดก็ได้นะคะกรรไกรก็ได้นะคะ การที่เราผสมข้ามวันแบบนี้นะคะ ดอกบานแล้วเนี่ยโอกาสที่จะติดก็มีเหมือนกันแต่ 50-60% นะคะ เพราะว่าดอกมันแก่แล้ว ถ้าจะให้ดีก็คือต้องผสมตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ทีนี้เราก็จะเช็คนะคะ ว่าดอกเขาแก่มากหรือเปล่า เราก็จะเอามือแตะที่ดอกนะคะ ยางแล้วนะคะ ยางแล้ว แต่ว่าโอเคได้อยู่ อันนี้ดอกตัวผู้ อันนี้ต้นนี้ตัวเมียอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ตัวเมียเนาะ ตัวเมียนะคะ ตัวผู้นะคะ เราจะเอาเกสรนะคะ มาผสมเนาะ อุปกรณ์ต่อไปเราใช้แปรงนะคะ แปรงเขียนคิ้วทาตาเรานี่แหละนะคะ วันนี้นะคะเราจะใช้เกสรของไก่ฟ้าพระรามนะคะไก่ฟ้าก็จะเป็นบอนลักษณะจุด แต่ว่าจุดก็จะลึกกว่านะคะ อันนี้เป็นเกสรที่เราเก็บเข้าตู้เย็นเนี่ยค่ะ ลักษณะเกสรที่สมบูรณ์เขาจะเป็นผงแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะผงเกสรสีน้ำตาลนิดๆนิดๆเห็นหรือยังคะ เนี่ยค่ะผงเกสรก็จะนิดเดียวนะคะ เป็นเหมือนผงแป้งนะคะ แล้วก็แต้มมาค่ะ ติดแค่ปลายภูกันนิดเดียวก็พอแล้วนะคะ แค่นี้แหละนะคะ แล้วเราก็มาแต้ม แตะเบาๆนะคะแต้มแต้ม แต้มตรงตัวเมียค่ะผสมให้เขานั่นเองนะคะ แค่นี้แหละนะคะเสร็จแล้วนะคะ มาอีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้นะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องเปิดก่อนนะคะ เปิดกาบน้องออกนะคะเพื่อที่จะได้ผสมง่ายขึ้นนะคะไม่เกะกะนะคะ เปิดกาบเนี่ยนะคะต้องดูด้วยว่าตรงนี้นะคะลงไหมต้องเอาให้ลงนะคะอย่าให้น้ำขังน้ำขังแล้วดอกจะเน่านะคะ อันนี้เดี๋ยวตอนเย็นเราจะต้องมาเก็บเกสรเขานะคะแต่ดูอันนี้ยางเยอะแล้วนะคะอันนี้แก่กว่าอันนี้เขายังไม่แก่มากเห็นไหมคะสียังออกเหลืองนิดๆแต่อันนี้สีคล้ำแล้วนะคะสีแดงแป๊ดแล้วนะคะอันนี้ยางเยอะ เช็ดยางออกนิดนึงนะคะเพราะจริงๆต้นนี้ต้องผสมตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ดอกเขาแก่จัดแล้วนะคะอันนี้เราเช็ดยางออกนิดนึง เพื่อที่จะให้เกสรนะเข้าไปนะคะในกรณีนี้นะคะ อันนี้ยางเยอะเลยนะคะอันนี้โอกาสติด 50-50 นะคะ 50-50 ค่ะ เพราะต้องผสมตั้งแต่เมื่อคืนจะดีมากนะคะเช็ดออกนะคะโอเคยางหมดแล้วนะคะ เอามือแตะๆดูก็จะรู้นะคะเอามือแตะๆดูก็จะรู้นะคะ จากนั้นเราก็ใช้เกสรตัวเดิมค่ะนะคะเพราะว่าแดงกับแดงนะคะตัวนี้เป็นสีแดงนะคะ แต่ว่าตัวแม่มันคนละตัวกันนะคะ ต่อให้ตัวพ่อตัวเดียวกันแต่แม่มันคนละตัวนะคะเขาอาจจะไปทางแม่หรืออาจไปทางพ่อแล้วแต่นะคะ แล้วก็เอาเกสรนะคะมาแต้มแต้มแต้มนะคะ แต้มให้รอบค่ะ เสร็จแล้วค่ะแค่นี้แหละนะคะ หลังจากที่เราผสมนี้แล้วนะคะประมาณ1อาทิตย์นะคะเราจะมาดูกันว่าติดไม่ติดเดี๋ยวเราจะพาไปชมต้นที่เราผสมทิ้งไว้แล้วก็ติดแล้วนะว่าลักษณะเป็นอย่างไร ไปชมกันค่ะ แบบนี้นะคะเราผสมติดเรียบร้อยแล้วนะคะต้นนี้ผสมมาผ่านมา1อาทิตย์นะคะสังเกตดูก้านของเขาจะยังสมบูรณ์อยู่นะคะ อันนี้ผสมติดแล้วนะคะแบบนี้เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะเอาถุงห่อมาครอบนะคะ ถ้าไม่ครอบสุกมาร่วงลงพื้นหมดเลยนะคะแบบนี้นะคะติดแล้วนะจ๊ะ ติดแล้วจ้า